อะไรแต่งมิชลินครับ เป็นอุปสรรคสักนิดนึงนะครับ มีมิชลินก็ล้างยากแต่ถ้าไม่ติดก็ดูไม่เท่นะครับ ไปข้างบนก่อน แต่การ นี้ ติดใส่มากก็ล้างยากนะครับ ล้างแค่นี้ก่อน ใส่มากก็ล้างยาก ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เท่ เราต้องรีบถูรีบเอาออกเลยครับรีบฉีดน้ำเลยครับแล้วมันแห้งนะ มันแห้งแต่มันแห้งนะครับ ต้องรีบ งานก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโควิดยังไม่หายขาดมันอาจจะไม่หายขาดลงนะครับแต่ว่า ก็มีถ้าฉีดวัคซีนกันครบทั้งประเทศก็น่าจะออกได้อยู่มั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดือดร้อนครับ วันขับรถไปหาซอแคสมาแล้ว ฝนตกครับเลยต้องล้าง โอ้ยโดนหัวสะบอกู ก็ เอาไปเปลี่ยนเองก็ต้องเอามาล้างเองนะครับไม่มีใครช่วยครับ ไม่มีใครช่วยล้างเองก็ต้อง ครับเองก็ต้องล้างเอง ลูกน้องก็ไม่มีไม่มาครับ ก็ขี้เกียจเมาข้างแต่ละคนผม น้องผมแต่ละคน เจ๊สาวไม่มาแล้ว หารถเลยเงียบ ขอบุญสักหน่อยครับ ถูให้หมดถูให้หมด น้ำฉีดแล้วมีบูแห้งนะครับเห็นไหมนี่แต่เราเผลอนิดหนึ่งแห้งเลย มันจะเป็นรอยนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรแล้วเรา จะเช็ดอีกทีนึงลงคาโก้เช็ดสีทีนึงอันนี้เราล่างให้ดินมันออกเฉย แต่เรามีคาโก้ลงอีกทีนึง เดี๋ยวถ้า ข้างหน้าเสร็จปุ๊บมึงปิดคลิปก่อนเลยแล้วค่อยข้างๆแล้วค่อยถ่ายกดถ่ายที ทำไมอันนี้หลวม ว้า มันมีแดดครับมันนี่ทำไมทุกที่ผมออกไปหาสาวเคสเมื่อวานนี้ทำไมมันอากาศมันเป็นแบบนี้นะดูดิครับ ท้องฟ้านี่โปร่งใสเลยแต่เมื่อวานมืดตึ๊บ แต่ก่อนอาจารย์ระเบียบสปอตไลท์มาให้นะ ให้มันแข่งกัน ข้างหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาข้างๆนี่มาดูดินนี่เต็มเลย ต้องหาเครื่องเล่นเครื่องอัดฉีดมาอัดเลยมันก้อน นะครับ มีแต่ขี้ดินนั่นเลยผมฉีดไปแล้วนะทีหนึ่งตอนแรกไม่มีนะครับแบบสะอาดลิบเลย ฉีดน้ำก่อน เมื่อวานฝนตกวันนี้อากาศร้อน ครับ มีแต่ดินนะครับมีแต่ผม เขาอังคารมีแต่ไอ้นั่นอะยางมะตอยเนี่ย ทำใจครับ เปื้อนก็คือล้างแค่นั้นเอง รถบัสเนี่ยมัน เราต้องทำความสะอาดไว้ตลอดนะครับ เวลาเราออกงานทุกงาน แม้ว่ารถจะเปื้อนฝนจะตกแบบไหนเราก็ต้องล้างก่อนออกงานทุกงานนะครับรถบัส เพราะว่าเราต้องสะอาด ทุกสะอาดเวลาทุกงานนะครับเวลาไปรับลูกค้า ก็ต้องให้สะอาด ถ้าปุ๊บฝนตกปุ๊บออกงานสมมติว่าเรากลับมาเย็นนี่ฝนตก รถเปื้อนพรุ่งนี้เช้าเรามีงานต่อไปรับเราก็ต้องถ้าเราไม่ล้างก็ไม่ได้ครับเราต้องล้างครับ อาชีพรถบัสก็แบบนี้นะครับ ถูกระจกก่อนถูกกระจกก่อนนะครับรถบัสก็ แล้วแต่บางคนเขาก็ล้างคนละแบบกับผมหรือว่าล้างแบบเดียวกันผมก็ไม่รู้นะ แต่ของผมนี่จะล้างกระจกปุ๊บ2 บานนะครับต้องอย่างละ2 บาน ประมาณสีข้างล่างครับ ไปไหนตะเบิ่ม
จะไปไหนนี่
ทุกนี้มึงวางไหม
ทำไมไปไหน
ขอบเขาไปขายยังหลุด
ไปวะตอนเช้า
เช้านี่
บ้านตะเบิ่มใช่ไหม ครับ
ไอ้นี่มันก็ไอ้สายยางฉีดเนี่ยก็
ถือกล่องอยู่
ไหนไปหล่มตรงไหนมา
นะ
ไหนบอกไปหล่ม
เออ ตกทางไม่เห็นนี่
ฮะ
ตกทางมาไม่เห็นนี่
ยี่
ว้า
จะลืดเกาะกลาง
ดีมันไปลำเลยหมายโตมาเขากำลังฟันเลยนะ
วันนี้ดีมันก็ไม่ได้นั่นแล้วข้างเรืออยู่ดิ
นั่นนี่
ข้างเรืออยู่ ต้องโค้ช
กระจก
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ฮะ
พรุ่งนี้กี่โมงแต่เช้าเลย
ข่าวเนี่ย
ครับจะไป
กระจกหายเลยเนี่ยนะ
หาย จุกมันรวมได้แล้ว หาย
ซื้อไม้ไม่กี่บาทหรอก
ฮะ
ซื้อไม้ไม่กี่บาทหรอกยกนะ
ไว้นานแล้วเนี่ยว่าที่เขาเอาไปขายแค่9 บาทนี่ เขามารีนะ
ถูกเถอะ เข้านะ
เขาว่าคอยจะลงคอยจะลงเลย
โอ้นี่
8-9 บาท โอ้
ตอนนั้นยังสไลด์ที่เอาไปขาย ตะเบิ่มเลยอะไร
ตอนนั้นวัวไปขายเขาเม็ดใหญ่ประมาณ5ประมาณ80
อ๋อ
เขาเม็ดใหญ่ยังดีกว่าดิ
อันนี้ตะเบิ่มจะเอาเขาไปขายนี่
เขามาลี
แต่หวานมืดเลยนี่
หวานหมดแล้ว
เป็นไงคือไหมน้ำท่วมไหมของตะบึง
มีน้ำกันไหน
เขางอกอย่าง
งอกกันเลย
งอกหมดแล้ว
ใกล้ ทุ่ง ใกล้ตรงนู้นล่ะ แถวยาวนั่นล่ะ
ตรงไหน ฮะ
แถวยาวที่ไปหวานมานั่นล่ะ
งอกหมดเหรอ มีตัวไหนล่ะ ยังไม่งอก โอ้
ว่านะครับงานคนเฒ่า คนเฒ่ามาหาคนไปช่วยกอกเขาไปขายนะครับแต่ละงาน ช่วงรถบัสไม่มีงานก็รับจ็อบนี่แหละครับ บ้านเขาบ้าง ทำนู่นทำนี่หลายอย่างครับรถบัสไม่มีงานเราก็ต้องหางานอย่างอื่นทำ ประทังไปก่อนนะครับ พอเรามาหวังกับรถบัสอย่างเดียวผมว่ามันก็ไม่ได้ เพราะแต่ถ้าเราล่างกระจกเสร็จแล้วก็ล่างสีท่อนบนเสร็จปุ๊บเดิน เดี๋ยวท่อนล่างครับเราล่างทีหลัง เดี๋ยวท่อนล่างนะครับ ท่อนล่างยาวไปหนานู้น เดี๋ยวท่อนล่างครับ
อืม
ล่างล่าง นี่ครับ ผมชอบระเวงอยู่ตรงมุมนี่เด็ลองดูให้ดีครับ ถ้าสงสัยนะครับว่าผมใช้น้ำยาอะไรล้างก็น้ำยา สไลด์เราเนี่ยล้างจานเราเนี่ยล้าง น้ำก่อน
อืมอืมอืม
น้ำฉีดน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยเอาผ้าถูที่หลัง แห้งเร็วมากเลยครับผมเพิ่งล้างแบบเมื่อกี้ แดดอากาศมันร้อนนะครับมันนี่ ล้างก่อน ไม่มีใครไปเปิดน้ำนะเสียดายน้ำเลย ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วก็เสร็จนะครับด้านหลัง สีแตกกินนะครับนะ ผมกลัวถูไปแล้วมันเกาะใกล้ ไม้ถูพื้นเนี่ย จะรุดนะ สีจะรุดเลย ผมจุ่มก่อนจุ่มน้ำยาก่อน ก็ถ้าล้างรถบัสจริงๆก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับถ้าคนเดียวนะเต็มที่นะ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง เราไม่ได้ล้างแค่นี้ปุ๊บเสร็จนะครับเราต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเช็ดอีกเอาน้ำยาคาโก้นะ ผสมน้ำมันกัดเช็ด เพื่อให้มันเงาเพิ่มนะ สีมันดูสดขึ้น ใส่ ของแต่งเยอะก็ล้างยาก ใส่ของแต่งก็ล้างยาก เฮ้ยแตกแล้ว เบาเบา แตกแล้วครับ แตกขอบมัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีเปลี่ยนเยอะ ทั้งครับ ล่างแค่ท้ายนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเพราะว่า ทั้งสองฝั่งสีทั้งสองฝั่งผมล่างหมดเลย ฝนก็จะมาเลยครับ เมื่อกี้ยัง1 ชั่วโมงที่แล้วยังแดดร้อนอยู่เลยตอนนี้ฟ้ามืดมาแล้ว มันเตรียมจะเล่นงานเราอีกแล้วครับ เราล้างรถทีไร ฝนฟ้าอากาศไม่แน่นอนจริงๆ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝนก็เสร็จปุ๊บฝนจะมาปั๊บเลย ก็ผมอาจจะพูดอะไรก็อาจจะติดๆขัดๆนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็หัดทำครับ ช่วงนี้รถบัสก็จอดอย่างเดียวครับไม่รู้จะมีงานตอนไหนครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่กดติดตามครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ครับผมสวัสดีครับ